สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปสระว่ายน้ำนะคะ
สระว่ายน้ำที่ไหน
ที่เพชรบุรี
เพชรบุรีอ๋อแสดงว่าวันนี้เราจะออกทริปไปที่ จังหวัด
เพชรบุรี
จังหวัดอะไร
จังหวัดเพชรบุรี
จังหวัดอะไร
อ๋อจังหวัดที่หนูจะไปว่ายน้ำค่ะ
ก็นั่นแหละจังหวัดอะไร
จังหวัดที่หนูจะไปว่ายน้ำจังหวัด
อ้าวจังหวัดอะไร
จังหวัดเพชรบุรี
เพชร เพชรอะไรคะเพชรอะไร
ค่ะนะที่หนูจะไปว่ายน้ำ
ก็รู้แล้วไปว่ายน้ำอ่ะเพชรอะไร
ไปว่ายน้ำที่เพชรอะไร
จังหวัดอะไรนะ
ไปว่ายน้ำที่หนูจะตีขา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 แบบนี้
โอ้ ตีขาตีขาอ่า จังหวัดเพชรบุรีนะครับอ่า
จะตา
พอดีพรุ่งนี้ป้าป๊ามีอะไรทำไมต้องไปเพชรบุรี
ป๊าต้องไปว่ายน้ำทะเล
อ่าไปทะเลไปว่ายน้ำซึ่งป้าป๊ามีทำงานใช่ไหม ฮะ
ป๊าป๊าอยากไปว่ายน้ำด้วยไหม
ค่ะก็อยากไปนะคะ อ่าเดี๋ยวต้องทำงานให้เสร็จก่อนป้าป๊ามีงานที่เพชรบุรี อ่าแล้วหนูพร้อมกันยังคะ โอ้งั้นพร้อมแล้วงั้นก็ไปกันเลย ก็ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะออกเดินทางนะครับ ก็อันนี้เราไปกะ ที่จะค้างคืนด้วยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ ผมมีงาน นะครับตอนกลางวันด้วยก็เลยกะจะไปค้างคืนกันอันนี้ก็เป็นการออกทริปแบบค้างคืนครั้งแรกนะครับ เอาหมวกออกหน่อยเอาหมวกออก อ่า เดี๋ยวก็เตรียมตัว ตัว นี่นะครับ ก็ขนได้เยอะเลยนะครับนี่ อ่านี่ก็เตรียมนะครับเสื้อผ้า นะครับเข้าไป อ่ามีแก้วน้ำด้วย
อันนี้ได้ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็เตรียมเตรียมเต็นท์ไปด้วยนะครับเต็นท์เผื่อว่าอ่าง่วงนอนกลางทางอะไรเงี้ยจะได้ จอดแวะนอนได้นะครับ ในกล่องก็มีกระเป๋าอีก หน่อยหนึ่งนะครับ ก็เตรียมของไปพร้อมเลยนะครับพร้อม อ่า อ่าพร้อมยัง พร้อมยังคะ โอเคพร้อมแล้วออกเดินทางได้เลย
ขับรถขับรถขับรถมอไซค์ขับรถขับรถมอไซค์ขับรถมอไซค์ ขับรถมอไซค์
ก็วันนี้เนี่ยกว่าจะเลิกงานนะครับก็ห้าโมงเย็นนะครับก็ เตรียมตัวกันก็ชั่วโมงกว่าเหมือนกัน นะครับก็ออกมานะครับวันนี้วันศุกร์ด้วย ก็รถเยอะพอสมควรเลย นะครับเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีว่ารถจะติดหรือเปล่านะครับ แวะเช็คลมยางกันก่อน นะครับ ก็ ใช้ตามมาตรฐานของศูนย์เลยครับ หน้ายี่สิบเก้าหลังสามสิบสาม โดยก่อนที่ จะออกมาจากบ้านนะครับก็ได้ทำการเช็คน้ำมันเครื่อง แล้วก็ระดับน้ำหล่อเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็มาเช็ค ลมยางกันสักหน่อย นะครับ เตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางไกล ก็ระหว่างเช็คลมยางนะครับก็จะมี เด็กน้อยนะครับ คอยมาช่วยตลอด นะครับอยากรู้อยากเห็นนะครับว่าทำอะไร นะครับ เรียบร้อยพร้อม พอใกล้ๆจะถึง ทางเบี่ยงเข้าถนนพระรามสองนะครับ ก็รถ เยอะเลยนะครับ ตรงนี้บางช่วงนี่ถึงกับ รถติดเลยนะครับ แทรกไม่ได้เลย กว่าจะหลุดช่วงรถติดมาได้นะครับ ก็เมื่อยพอสมควร ก็จะสังเกตนะครับบริเวณข้างทางนะครับของถนนพระรามสองนะครับ ก็จะมีการก่อสร้างนะครับเป็นช่วงๆนะครับ ตลอด เกือบตลอดเส้นทางเลย นะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ตอนนี้สองทุ่มจะครึ่งแล้วครับเพิ่งถึง สมุทรสาคร โอ้รถโคตรติดเลย ครับ ก็ไม่ไหวแล้วสองทุ่มครึ่งแล้วแวะหาอะไรกินกันก่อน ครับบะหมี่เกี๊ยวนี่แหละ แล้วก็อะไรเอ่ย
ข้าวผัดกะเพราไข่ดาว
กะเพราไข่ดาวหนูกินอะไรลูก
อยากให้ข้าวผัดกะเพราไข่ดาวหนูหน่อย
อ้าวมากินอะไรผัดกะเพราไข่ดาวอีกอ่ะก็หนูกินนี่แล้วอ่ะเดี๋ยวเนี่ยหนูก็แบ่งกับพี่แทวกินหรอกรู้ปะคะ โอเคเดี๋ยวเติมพลังกันก่อนแล้วเดี๋ยวเดินทางต่อครับ พอเราเลยช่วงที่มีการ ก่อสร้างริม ถนนมาแล้วนะครับเราก็ ใช้ความเร็วได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะ ได้ไม่ดึกจนเกินไป ก็จากถนนเพชรเกษมนะครับเราก็เข้า มาทาง ไปอำเภอหนองยะป้องนะครับก็ทางก็จะเป็นถนนสวนเลนแล้ว นะครับก็ไฟทางก็จะมีแค่เป็นบางจุด นะครับตรงนี้ก็ต้องเปิดสปอตไลท์ช่วยนะครับ เพื่อให้สามารถมองเห็นทางได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็รถไม่ไม่ค่อยมี สวนมาเลยนะครับนานๆถึงจะมีสวนมาสักคันหนึ่ง นะครับ ถึงแล้วที่พักสำหรับคืนนี้
ใช่
เนี่ยเป็นไงลูกอากาศเป็น
เป็นไงบ้างคะลูก
หนาวไหม
ใช่ เยี่ยมเอง
หนาวนิดเดียวเองแล้วพี่แพรล่ะ
พี่ชายเป็นไงบ้างคะลูก
หนาวมากเลย
หนักมือด้วย
หนาวมือได้ไงหนูใส่ถุงมืออยู่ ใส่
ต้องใช้หมดตลอด
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องใช้หมดตลอด
เดี๋ยวหยุดก่อนค่ะลูก
อ๋อเดี๋ยวลงไป
ไกลไหมคะ
ไกลไกลไหมพี่ เดินเดินไปได้ปะ ไม่จะเอารถไปนั่นแหละเดี๋ยวไม่รู้
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราเดินลงไปกัน
สะพายดิ
ไม่
โอ้โหนี่บรรยากาศเขาดีไหม บรรยากาศเขาดีไหม ไหมโอ้ยอากาศดีมากเลย โอ้ยตรงเนี้ยสวยอะพี่แถว เนาะ
เอไป
นี่ตรงเนี้ยสวยมากเลย แชะรูปไหม เดี๋ยวให้คุณพ่อไปก่อนให้คุณพ่อไปก่อน
พ่อ สู้ชูพ่อดิชู
ไปเลยไปเลย ไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ไป น่าถ่ายรูปมากเลยตรงเนี้ย
เดี๋ยวค่อยไป
ไปเลย ไม่แสงไฟมันกำลังสวยไงคะลูก
ไปไปกันเลยกลัวป๊าป๊าล้มจังทางภูเขาแบบเนี้ย ว้ากลัวหนูล้มด้วย ว้า
ค่อยๆเดินดิ
จะเดินหรือหนูจะวิ่งกันแน่เนี่ยหนูจะเดิน
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินลูกทางมันไม่ดีนะ ทางมันไม่ดีลูก ค่อย
อะไรเนี่ย
ๆ ไหนไหน ค่อย
มา
ๆค่ะ
สรุปหนูจะเดินหรือหนูจะวิ่ง
น้องทายน้องทายเฉยๆลูกเอ้ยค่อยๆลูกค่อยๆน้องทายดูทางด้วยค่ะ
มาไม่ดูหนูว่างเลย
ว้ายลูกลูกลูกค่ะระวัง
เป็นไงบ้างคะลูก นั่งรถมาเพชรบุรี
โอ้ ถ้าหนูเป้ไปหมดเลยค่ะ
ไหนเท้าหนูเปื้อน อื้อหือ
เวลาหนูชี้ผูเฉาเท้าหนูเป้หนูผูชาไปเท้าหนูเท้าหนูก็เปียก
อะไร ไม่เข้าใจเลยลูก
เท้าหนูเป้เวลาหนูเดินชื่อ เขาย่า ชาป๊าป๊า
อืม เดินขึ้นไหน หนูเดินขึ้น
เด เด เดินที่ผูเฉาแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เดินขึ้นภูเขามาเลยเหรอ
ค่ะโดยเท้าหนูเป้
อ๋อ เท้าหนู
โดนแบบนี้
เท้าหนูเปื้อนเลย อ๋อ นี่อาบน้ำกันแล้วเหรอ
อาบแล้ว
อาบแล้ว เออ เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
หน่วยหน่วย
เหนื่อย
หน่วย
เหนื่อยอะไร หลับกันมาตลอดทางเลย
โนได้ไหมคะ
ยังไม่ทันออกรถเลย ออกมันหน่อยก็หลับแล้ว หึ
แล้วจะไปมากเลย
อะไรนะคะ
จะไปได้ผมดีกว่าไหม
ไปไหนนะลูก
เข้าไปใต้ผ้าห่ม
อ๋อ เข้าไปตามไปโฮม อ่า อ่า วันนี้นอนที่นี่นะคะ เพชรบุรีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกไปดูเนาะว่าที่ ฟาร์มสเตย์ มีอะไรบ้าง หอมไม้ฟืนฟาร์มสเตย์นะว่าบรรยากาศเป็นไง เดี๋ยวค่อยไปดูตอนเช้า เดี๋ยว วันนี้นอนกันก่อนเนาะ โอเค
หนูจะหาว่าเป็นจะเป็นเรื่องอะไร
อ่ะ หนูเป็นอะไรอ่ะ หนูเป็นอะไร ไหน ดูดิ เป็นอะไรอ่ะ
นะน้ำน้ำน้ำไปเลยจะล้างแล้วหนูอดไปค่ะ
เลือดออกเหรอ โดนอะไรมา
โอ้เจเจตอนนี้ เจตอน ค่ะ ที่ที่หนูไปเด็กเล่นหลังมา
โดนอะไรมายังไม่รู้เลย โอเควันนี้นอนก่อนลูกพักผ่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปดู บรรยากาศ รอบๆหอมไม้ฟืนฟาร์มสเตย์เนาะ
แต่น้ำท่วมจะเกิดอยู่นี่
เออใช่ค่ะน้ำลำธารลูกไม่ใช่น้ำตกเดี๋ยวไปดูกันตอนเช้าเนาะ โอเคงั้นวันนี้นอนก่อนลูก Good night
ทำไมชอบมา หนูอยากดูการ์ตูน